สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวครับ พอดีเมื่อกี้แม่กิ่งให้นั่งรถเข็นนะคะ เมื่อกี้ให้นั่งรถเข็นแล้วก็ให้เดินตรงหญ้าเนี่ยค่ะ ให้เดินตรงหญ้า แล้วก็ตอนนั้นก็ไม่ได้ถ่ายให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นเนาะ พอดีได้ไลฟ์ทางตอตอค่ะ ก็ได้ทางตอตอก็จะได้เห็น แล้วก็ ตอนนี้ก็ให้นอนค่ะ เพราะว่าดูแล้วเขาเริ่มจะง่วงนอน แม่กิ่งก็เลยปล่อยให้เขานอนอิสระสบายแบบนี้เลยนะคะ ใส่แพมเพิร์สให้ด้วยครับ บุญมีใส่แพมเพิร์สครับ เดี๋ยวให้บุญมีนอนก่อนนะครับ บุญมีนอนเสร็จแล้วเดี๋ยวบุญมีจะมาโชว์ให้ดูนะครับ ว่าบุญมี จะหัดเดินได้ไหม เดี๋ยวแม่จะพาบุญมีหัดเดินครับ เริ่มจะง่วงแล้วนะคะ เริ่มจะง่วงแล้ว ตอนแรกเอาให้นั่งรถเข็นเนี่ยค่ะ เอาให้นั่งรถเข็นก็ไม่ขยับนะคะ แต่ก็มีแบบเอี้ยวตัวยกไปยกมายกขาขึ้นขาลงค่ะ แต่ว่าก็ยังแบบกระดึบไม่ได้เนาะ แล้วก็เอามาเดินที่หญ้าเทียมเนี่ยค่ะ ตอนแรกเอามาเดินที่หญ้าเทียม ก็ไม่ก้าวขาเหมือนกันค่ะ ไม่ก้าวขา แล้วก็ไม่เหมือนประมาณว่าไม่อยากจะเดินประมาณนั้นนะคะ ก็เลยนี่แหละ ก็เลยปูที่นอนให้นอน ให้นอนไปทั่วเลยนะคะ ที่นอนไม่นอนแล้วมานอนที่นอนตรงนี้ ปูให้เขานอนกว้างๆนะคะ เดี๋ยวเขาตื่นขึ้นมา เดี๋ยวเขาก็จะตีวงของเขาได้เองค่ะ ว่าไงลูก เอ๊ะ นอนไหม จะนอนไหมลูก แต่แม่เอาหมอนอันใหญ่มาให้หนุนนะไหม ไม่ค่อยอยาก เท่าที่แม่กิ่งสังเกตเขาไม่ค่อยอยากหนุนหมอนอันใหญ่นะคะ เวลาหนุนหมอนอันใหญ่ให้อ่ะ เขาก็จะค่อยๆเอียงหน้าเขาลงมาข้างๆมุมๆอะค่ะ ทำลักษณะนี้แหละ ก็เลยหนุนหมอนอันเล็กให้ ไอ้ตุ๊กตา โอ้ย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  เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้ย เกือบไปแล้วนะคะ ดีนะไม่ตกลงมาใส่ ทองทวีทำไมหนูเป็นคนอย่างนี้อะลูก แต่ที่แน่ๆคือโทรศัพท์แม่ตกอีกแล้วนะคะ ตกอย่างแรงด้วย พร้อมขาตั้งด้วย ทองทวีนะคะ แสบมากๆ ดูเขาเนี่ย ปีนป่ายนะคะ ปีนผายไปทั่วเลย โอ้ย ลูกแต่ละคนนะคะ ข้าวของแม่ก็จะพังก็เพราะลูกๆเนี่ยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ รักพวกเขาแล้วค่ะ ลูกเทวดาทั้งหลายของแม่กิ่ง บุญมีจะหลับเลยหลับไม่ลงเลยครับ ดีนะ เมื่อกี้โทรศัพท์แม่ไม่ตกลงมาใส่บุญมีนะลูกนะ ทองทวีนี่ใช้ไม่ได้เลย เดินไปไหนก็จะพันไปทั่วนะคะ พันไปทั่ว งั้นเดี๋ยวไปดูความน่ารักของสตูลกันต่อเลยนะครับ ไปดูความน่ารักของสตูลต่อเลยนะครับ แม่กิ่งพามาดูความน่ารักของสตูลนะคะ สาวน้อยของเราค่ะ เล่นอยู่คนเดียวนะคะ อันนี้คือถ่ายไว้ตอนเมื่อเช้านี้นะคะ ถ่ายไว้เมื่อเช้านี้ตอนที่เขาเล่นอยู่ในห้อง จะมีทั้งของเล่นตอนเช้าแล้วก็เล่นของตอนรอบกลางคืนนะคะ รอบตอนก่อนที่แม่กิ่งจะนอนเนาะ แล้วก่อนที่เขาจะนอนกับแม่กิ่งค่ะ เดี๋ยวนี้เขาจะนอนกับแม่กิ่งทุกคืนค่ะ ดูนะคะ ดูความน่ารักสดใสของเขานะคะ ที่เขาเล่น คนเดียวเขาก็สนุกสนานของเขาได้นะคะ สตูล นางมีความสุขกับการเล่นมากๆค่ะ เป็นแมวที่สดใสร่าเริงค่ะ เป็นแมวที่สดใสร่าเริงมาก น่ารักน่าเอ็นดูกับความน่ารักของนางนะคะ ก็เลยเก็บความน่ารักมาฝากพ่อแม่ FC ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูกันไปยาวๆเลยนะคะสำหรับความน่ารักของสตูลนะคะ
แม่กิ่งพามาชมความน่ารักของสตูลน้อยของเรานะคะ ดูความน่ารักของเขานะคะ เล่นสนุกสนานมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งของเขาคนเดียวนะคะ สนุกคึกคักมากเลยนะคะ สาวน้อยขนฟูของเรา ส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นตลอดเลยค่ะ กับความน่ารักของสตูล ยังไงก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับสตูลได้นะคะ สตูลสาวน้อย สาวน้อยขนฟูของเรานะคะ สตูลน่ารักน่าเอ็นดูพอไหมคะ เล่นโชว์พ่อแม่ FC ดูค่ะ
อันนี้อาการเหมือนเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะคะ อาการเหมือนเริ่มเหนื่อย ขอพักแป๊บแม่ ขอหนูพักก่อนนะ เดี๋ยวหนูเล่นให้ดูต่อนะคะ พ่อแม่ดูหนูให้จบนะคะ ใช่ไหมลูก ยิ่งตอนจบยิ่งน่ารักมากมายค่ะ ตอนจบตอนที่หมดแรงแล้ว น่ารักน่าเอ็นดู คนมันรักไปแล้วนะลูกเนาะ คนมันรักไปแล้วอ่ะ ทำยังไงก็น่ารักไปหมด หูตั้งเลยนะคะ หูตั้ง พักเอาแรงก่อนค่ะ พอพักเอาแรงเสร็จก็หมดแรงนะคะ อันนี้คือนอนก่อนที่แม่กิ่งจะหลับ เขาก็จะนอนของเขาแบบนี้ค่ะ อยู่บนหัวนอนแม่แบบนี้ ทุกคืนนะคะ นางจะนอนแบบนี้ตลอด งั้นคลิปนี้สตูลส่งความน่ารักแค่นี้ก่อนนะคะ กับภาพการนอนที่น่ารักน่ารักของสตูล ที่เดี๋ยวนี้นอนกับแม่กิ่งทุกคืนแล้วค่ะ นอนกับแม่กิ่งทุกคืนแล้ว ขอบคุณค่ะ